ตอนนี้ผมอยู่บนทางด่วน M6 นะครับโคราช สระบุรีกรุงเทพ โอ้โหแบบ กว่าจะวนหาทางขึ้นได้นะ เป็นเขาวงกตเชียวเพราะว่า มันยังไม่เสร็จแบบ 100% นะ ทีนี้วิ่งไปผมยังไม่รู้เฮ้ยมันต้องเสียค่าด่านอะไรยังไงหรือเปล่าทีนี้คือตรงต้นทางเลยนะครับที่ขึ้นมา ที่เราออกจากโคราชมาแล้วก็วิ่ง ขึ้นมาซึ่งตรงเส้นที่เป็นแยกที่มันจะไปชัยภูมิบ้างไป นู่นนี่นั่นอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ก็เลยขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวป้ายกม153ออก ครับเดี๋ยวไปเรื่อยเดี๋ยวไปเจอ ตรงจุดที่ด่านเก็บเงิน ยังไงเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าให้ดูกันแบบนี้แหละเพราะถ้าเกิดว่าทุกคนที่ใครที่เคยดูคลิปผมอาจจะรู้ว่า เราก็เล่นกันสดๆหน้ากล้องอย่างเดียวนะครับ ไม่เคย <laughs> เอาไปแบบ หลังไมค์อีกทีหนึ่งอ่ะไม่เคยเพราะเอาแบบนี้แหละง่ายๆสดๆกันไปเลย เราจะได้เห็นแบบบรรยากาศจริงเสียงจริงไปเลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวพอถึง ตรงด่านเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ <laughs> ผมบอกเลยส่วนมากนะผมอ่ะมันชอบลืมกด พอถึงเสร็จปุ๊บเอ้า เพลินแบบมัวแต่ดูมัวแต่อ่านนะเพลินลืมกดนะครับหลายๆที่ที่ไปตั้งใจที่จะแบบจะถ่ายไม่ดูปรากฏว่าพอมันถ่ายไม่ครบ มันก็เลยไม่อยากจะลงเพราะว่ามันไม่ต่อเนื่องไง เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่ลืมเนี่ยเดี๋ยวได้ดูขึ้นจนลงเลยแหละนะครับว่าทางด่วนเส้นใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ทางซ้ายมือนะครับมันมีเป็นห้องน้ำนะแต่ว่าเท่าที่มองดูแบบเป็นแบบ ของแบบ เหมือนเขาเรียกว่าน่าจะแบบชั่วคราวก่อน จริงผมก็ปวดฉี่นะแต่ผมเห็นแล้วผมไม่กล้าแวะไงพอมองมาเห็นอยู่เหมือนกันไม่กล้าแวะแต่พอเรามาใกล้ๆแล้วเพิ่งเห็นป้ายว่าเป็นห้องน้ำ <laughs> ก็เลยไม่งั้นเนี่ยได้แวะเข้าไปแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูแล้ว นะครับอาจจะเป็นแบบเหมือนทำให้เราใช้ชั่วคราวก่อนก็ได้มั้ง นี่ครับด้านหน้าคุณเห็นไหม มันจะมีกังหันเห็นไหมครับนี่ วิวเนี่ยโอเคเลยนะ ฉวยฉวยฉวยเนี่ย เดี๋ยวดูถึงแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงด่านนะเดี๋ยวถึงด่านก็จะว่ากันทีนึง จุดนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเห็นแบบทางแบบคดเคี้ยวไปมาเลยเนี่ย วิ่งล้อแบบ ขวามือก็เป็น แม่น้ำ โอ้โหเราเหมือนจะไม่เหมือนแรงเหมือนจะไม่ได้ขับเร็วนะครับทุกคนแต่ว่า เร็วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พอมาดูที่เลขไมล์ก็เร็วเหมือนกัน ตามป้ายที่ ติดไว้นะครับ80 กิโลเมตร เนี่ย มีภูเขากันไปเลย แล้วก็จะเห็นทาง คดเคี้ยวไปมานะครับ แบบสวยๆเหมือนทางรถไฟอ่ะเวลาเรานั่งรถไฟอ่ะเราชอบดูใช่ไหมตอนที่มันเข้าโค้งเราอยู่แบบหัวขบวนแล้วก็มองดูหางขบวนเงี้ยมันก็จะสวย เนี่ยอันนี้ก็จะคล้ายๆกัน นะครับ ทำคู่กันไปเลย ส่วนใครไม่ได้ขึ้นมาวิ่งข้างบนนะครับก็ด้านล่างมันเป็นทางที่แบบ
ว่าคือ
คู่กันไปแหละเหมือนกับ ทางด่วนทั่วไปแหละ เนี่ย ที่จริงอ่ะถ้าไม่มีไอ้ตัวเนี่ย กั้นนะครับน่าจะเห็นวิวได้สวยมาก โอ้ทุกคนก็จะเห็นแม่น้ำนะ แต่ยิ่งอันนี้กว่าไอ้ขวามือที่ผมเห็นน่ะ ที่มันเป็นตอหม้อขึ้นมาน่ะ ถ้ามันเป็นทางรถไฟเหมือนที่ผมว่าเนี่ยโอ้โหแบบ มันจะสวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยเราขึ้นมาวิ่งตรงนี้เรายังสวยเลยนี่เห็นไหม แต่จะกี่บาทแค่นั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกัน เนี่ยวิ่งแบบโล่งๆสบายๆเลยครับ โอ้ ไปกันต่อเลย ว้าวจุดนี้ วิวโอเคเลยนะครับ อะไรห้ามหยุดรถสองช่องทางจราจรอ๋อเขากลัวว่าจะมีใครมาจอดรถแล้วก็มาถ่ายรูปเพราะว่าวิวมันสวยเห็นไหมซ้ายมือนะครับของกังหันแบบ อย่างงามอุ้ยเพิ่งจะทำกันแบบ ขวามือตัวนั้นน่าจะเป็นทางรถไฟความเร็วนะครับรถไฟฟ้าน่าจะใช่ โน่นนะทำ แบบตีมาทางนู้นละ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นจุด ที่สวยที่สุดของ ทางด่วนเส้นใหม่นี้หรือเปล่านะครับทางด่วน M6 สายมือก็จะเป็นกังหันโอ้ตรงนี้ทำอะไรไม่รู้เนี่ย ตีเป็นโครงเหล็กขึ้นมา หรือว่า จะทำเป็นแบบอุโมงค์ไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องดูเขาเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าดูแค่แบบวิวที่เป็นกังหันอ่ะโอ้แหลมเลย สวยเอ้าตรงนี้ก็มี หรือว่าข้างล่าง เอ้าเป็นอุโมงค์เลยเนี่ย ตรง ว้าว สวยดีเหมือนกัน นี่ครับลองขึ้นมาวิ่ง ทางด่วน M6 นะครับ ซึ่งเปิด ใช้บริการแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงจุดชำระเงินนะ วิ่งมาหลายโลละ โอ้ดูซ้ายมือครับมีกังหัน ขวามือก็มีนะแต่ของขวามือเนี่ยแบบอยู่ไกลมากมองไปอู้เนี่ย คือเราไม่สามารถแพลนกล้องให้ทุกคนเห็นได้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ให้ดูกันจุดนี้ไปก่อน M6 กม 140อ้าวคนด้านหน้าเห็นไหมเห็นวิว อ่างเก็บน้ำแล้วนะครับอันนี้เขื่อนอะไรเขื่อนลำตะคองหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนู่นตอว่าฝั่งทางนู้นเนี่ยน่าจะเป็นทางรถไฟ ขวามือเรานะครับเป็นเขื่อนแล้ว เอาให้ดูยาวๆเลยแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเบรกไว้เดี๋ยว <laughs> เผื่อมันไปเจอวิวที่มันสวยกว่าเดี๋ยวมันจะเสียดายเพราะว่า ผมเองก็เพิ่งขึ้นมาก็เลยไม่รู้ว่าแต่ละแอเรียเนี่ย มันสวยงามต่างกันยังไง สวยงามมากครับ ฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาทนะอย่าจอดถ่ายรูปนะ นู่นครับวิวยาวๆกันไปเลย โห ขวามือ ก็เป็นวิวแม่น้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าเจอสวยๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง นี่ตอนนี้คือมีป้ายบอกแล้วว่าอีก1 กม.ถึงถนนมิตรภาพทล2สระบุรีกรุงเทพ เนี่ยมันจะมีป้ายแบบนี้แบบ เตือนอยู่ เป็นระยะนะพอเราลงจากไอตัวที่ตะกี้ ที่อยู่เป็นที่ ลอยฟ้าอยู่นะเอาเรียกง่ายๆอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวพอลงมาก็จะเจอ2ล็อก3ล็อกเนี่ยเป็นระยะเขาก็จะบอกไว้นะครับ เดี๋ยว <laughs> แต่เขากลัวว่า มันจะหลุดไปไหนยังไง เพราะแต่ตอนที่เราเข้าเนี่ยเราก็โอ้โหแบบวนกันอยู่นั่นแหละเนี่ย ผมนึกว่าเขาไม่มีอะไรกั้นนะไอ้ฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเขาก็จะกั้นไว้หมดเลยเห็นปะเขียวๆอ่ะ มีกั้นไว้ด้วย กรุงเทพลดความเร็วอ่ะเดี๋ยวให้ดูจนถึงด่านแล้วกันเขาน่าจะเก็บตังค์ตรงนี้หรือเปล่าเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าเป็นแค่บอกว่าไอ้ทางออกเฉยๆ
อีก 100 เมตร ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข 2
GPS เราก็โอเคนะขนาดทางใหม่นะแต่ตอนแรกอ่ะคือเขาก็ไม่ได้ให้ขึ้นหรอกนะ GPS อ่ะ ให้ไปทางนู่นแหละทางเดิมอ่ะคือเราฝืนเอาไงอ๋อนี่มีแยกออกเข้า อะไรพวกนี้ แล้วก็ส่วนอีกตัวกล้องหน้ารถ ที่บอกจุดของ ตรวจจับความเร็ววิ่งขึ้นมาบนมันก็บอกนะแปลว่าก็แปลว่ามันอัปเดตเหมือนกัน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2 อีก 49 กิโลเมตร
โอ้49 กิโลเมตร เฮ้ยอันนี้ ยังไงเนี่ยทางปกติหรือทางด่วนเนี่ยหรือว่าเขา ให้เราวิ่งฟรีไม่เก็บตังค์วะ ยังไงวะ <laughs> ไม่รู้นะเดี๋ยวดูกันต่อไปครับ ทุกคนมันยังไงกันเนี่ยที่วิ่งมาตะกี้อย่าบอกนะว่า ไอ้ตรงนั้นนะคือทางลงแล้ว ทางด่วนมันมีแค่นั้นเองเหรอเพราะเนี่ยก็วิ่งมาจนถึงป้ายเข้ากรุงเทพสระบุรีแล้ว ยังไม่เห็นมีอะไรอีก แล้วผมก็ยังไม่ได้เสียตังค่าทางด่วนเลยนะหรือว่าเขาให้วิ่งฟรี เนี่ยมันมาจนถึงตรงนี้ละ <laughs> ทางแยกปากช่องนะครับไปกรุงเทพไปสระบุรี ทางด่วนมันมีแค่นั้นเองเหรอ เราก็จินตนาการว่าหรือว่าเขาทำหรือว่าเขายังทำไม่เสร็จผมจินตนาการว่าเฮ้ยมันน่าจะถึงบางปะอินเพราะว่าป้ายมันเขียนบอกว่า โคราชบางปะอินใช่ไหมแล้วก็กรุงเทพสระบุรีอะไรเงี้ย ผมว่าก็จินตนาการว่าทางด่วนมันคงจะยาวไปเลยเว้ยหรือว่าเขาทำยังไม่เสร็จ ใครรู้ยังไงคอมเมนต์บอกผมทีนะเพราะว่าข้อมูลเรา ไม่ได้แน่นแล้วก็มาแบบคือแบบ มาเรื่อยๆอ่ะอย่าว่ามั่วๆก็ไม่ใช่ คือเห็นป้ายว่าทางด่วนแล้วเราก็อยากจะวิ่งมาว่าวิ่งมาดูดิว่ามันเปิดมันวิ่งได้ไหมมันวิ่งได้พอขึ้นไปก็ยังไม่ได้เสียตังค์เอาเป็นว่าใครรู้ คอมเมนต์บอกผมทีแล้วกันนะครับว่ามันมีอยู่แค่นี้หรือว่ามันยังทำไม่เสร็จ เฮ้ยอันนี้เราออกเลี่ยงเมืองสระบุรีมา แล้วเราก็เห็นแบบนี้ไอ้นี่คือมันทางด่วนใช่ไหม ถ้า <laughs> มันเชื่อมกับเส้นที่เรามาแล้วมันยังไม่ได้เปิดหรือว่ายังไง งงเลยนะตอนเนี้ยเนี่ย คือทางด่วนรถแค่แบบทางข้ามเฉยๆ อ้าวงงแล้วครับทีนี้ตายเลย เนี่ยมีทางเลี่ยงเมืองสระบุรีนะ ที่ผมขับออกมา เอ้ย เริ่มงงแล้วครับตอนนี้อ่ะโอเคแหละ ทางอะไรก็ว่ากันไปก็เหมือนที่ผมว่าถ้าแบบใครรู้ก็ช่วยแบบคอมเมนต์ให้ผมเลยนะ <laughs> ว่ามันเส้นไหนไปเส้นไหนแง่วัดพระพุทธฉาย โอเคครับ